สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Weekly Market Monitor นะคะ ประจำสัปดาห์ของวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ก็จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ดัชนีได้ลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่ไว้นะคะ แถวแถว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ หลุดลงมาเล็กน้อยนะคะ ทำให้ทิศทางเนี่ยมีลักษณะของ sideway down ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ประกอบกับเครื่องมือเนี่ยยังชี้ไปในทิศทางลงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะเห็นว่าตัดลงมาต่ำกว่า Zero Line แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยกรอบกรอบกรอบการแกว่งตัวเนี่ยก็จะลดต่ำลงมานะคะ เป็นประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ แล้วก็ยังเน้นเก็งกำไรแบบตั้งรับ แล้วก็เพื่อขึ้นขายที่แนวต้านนะคะ เหมือนเดิม ทั้งนี้นะคะ ควรวางจุดถอยหากดัชนีลงต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุด เพราะว่ามีโอกาสที่จะลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุดได้ค่ะ การเลือกหุ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของ selective buy เหมือนเดิมนะคะ โดยตัวแรกที่เราคิดว่าน่าสนใจก็คือตัว บี ที เอส นะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา บี ที เอส เนี่ยลงมาทำจุดต่ำสุดไว้ที่ หกบาทห้าสตางค์นะคะ ซึ่งเป็นแนวรับตามตัวเส้น speed line พอดีเลยนะคะ แล้วก็มีสัญญาณขึ้นมาว่าน่าจะ rebound ได้ เพราะว่าเครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่หลุดต่ำกว่า หกบาทห้าสิบห้า หกบาทห้าสตางค์นะคะ เราก็ยังแนะนำซื้อ บี ที เอส เหมือนเดิมนะคะ โดยที่อาจจะมีแนวต้านนะคะ เป็นตัว High ที่ผ่านมาก็คือ หกบาทเจ็ดสิบห้า แล้วก็วางจุด cut loss ไว้ที่ ห้าบาทเก้าสิบ ถัดมาก็เป็นหุ้นที่ใหม่หน่อยนะคะ ก็คือ วี จี ไอ นะคะ ตัวนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยพักตัวไปค่อนข้างนานเหมือนกัน แต่ว่าราคาเนี่ยทรงตัวได้แล้ว แล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะลงลึกไปกว่าเส้นแนวรับ อี เอ็ม เอ สิบ วันนะคะ หรือว่าประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แถวๆนี้เป็นจุดที่น่าจะซื้อเพื่อดักการ rebound หรือว่าดีดตัวขึ้นทดสอบ high เดิมได้นะคะ เราก็มองแนวต้านไว้นะคะ ที่ high เดิมก็ประมาณ เจ็ดสิบหก บาทถึง เจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะคะ cut loss จะอยู่ที่ หกสิบแปดบาทห้าสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายก็เป็นตัว บี อี ซี นะคะ ถ้าหากว่ามองย้อนไปในระยะนานสักหน่อยนะคะ ตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณสักต้นปีเนี่ยก็จะเห็นว่า บี อี ซี เนี่ยแนวโน้มก็ยังคงแข็งแรงนะคะ เป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนะคะ แม้ว่าจะมีพักตัวไปนานๆบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้หลุดลงต่ำกว่าแนวรับตามกรอบ trend line เลยนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ลงมาแนวรับตาม trend line แล้วก็เครื่องมือ Modified Stochastic นี่ที่อยู่ในเขต Oversold เนี่ยเริ่มชะลอการปรับตัวลงนะคะ ก็เป็นสัญญาณว่าน่าจะ rebound หรือว่าดีดตัวขึ้นได้เหมือนอย่างในครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะคะ แนวรับ บี อี ซี จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนะคะ แนวต้านนะคะก็จะมี ห้าสิบแปด กับ หกสิบ นะคะ แล้วก็ควรจะวางจุดถอยไว้คือเมื่อหลุดกรอบล่างของ trend line หรือประมาณ ห้าสิบสี่ บาทลงมาค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ